ตร save super save มากๆ เอ้ย เอ้า <laughs> โอ้ได้เข้าได้ไงเนี่ย นี่แน่ <laughs> โอ้เข้าไปแล้วนะครับ โก เอาเลยครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sthartheck TV นะครับผมซึ่งวันนี้อยู่กับช่วงหยกพาเฟรนลี่อีกแล้วนะฮะ โอเค มา คู่แรกของเรา ซึ่งตอนนี้เราอยู่ EP ที่ 3 กันแล้วนะครับผม เนี่ยหัวตก ตอเลสด้วยนะ โอ้โห เสียใจ ไม่เป็นไร ออโดเปลี่ยนแล้วก็โด แล้วก็ตอเลสก็เปลี่ยนกับเลวันดอฟสกี้ ด็อกกี้ต้องเล่น ST อ่ะ แต่มันช้า เรียวเฟอร์ดินานด์เปลี่ยนกับป็อกบานะครับผม แล้วก็เอาเรียวเฟอร์ดินานด์มาเปลี่ยนกับ กาลิตเบล อ๋อ เบลอยู่ตรงนี้ก็มี โอ้ ก็ยังว่าอยู่ทำไม stat เป็นน้อยๆ นะครับ โอเค ทีมก็ อ้าว โอเคครับ ทีมก็ โอเคแล้ว นะ โอเค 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 มา เริ่มกันเลยครับ ส่วนคลิปไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวจะตามมาทีหลังแล้วกันนะครับ ขอเป็นคลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มา ประเดิมตาแรก นะครับ เราเข้าสู่เกมการแข่งขันกันแล้ว มา เคลียร์สิครับผม โอเค มา เดนิเอลเวส โอ้ย แรงไปหน่อยนะจ๊ะ พอดี พอดี โอ้ ไม่พอดี เชสฟาเบกัสสกัดออกไปก่อนนะครับผม โอเค แต่เรายังได้บอลอยู่ฮะ คริสเตียโน ronaldo เวียร่า เวียร่า โอ้ย แล้วสไลด์ทำไมเรา ลองดูฮะ เอ้า นอยเออร์ดีกว่า เอา โอ้ย ทำไมไม่ โอ้ย ลืมดูเลย เพลินตะกี้ ลืมวิ่งไปตัดบอลนะครับ เพราะว่าเขาไหลบอลมาอย่างนั้นน่ะ ไหลค่อยด้วย ลืมเลยครับ มือไปหน่อย อ้าว โดนเปิดแน่นอนช็อตนี้ แล้วใครนะโมง เฮ้ย โมงพลาดด็อกบาร์ปะน่ะ อ้าว ปอกบา ปอกบา โยนมา โอ้ย มงเต็มหัวเลย ไม่ถึงนะตะกี้ ดิเดียด็อกบา เอ้า ชิบหายแล้ว ลูก้าโมดิก อ้าว เอาท่าด้วยเว้ย ลีลา เอา วืดครับอย่างนี้ โดนสวนกลับ อุ้ย ส่งไม่ทันนะ ช้า ช้ามากๆเลยนักเตะ เอาลูก้าโมดิกเอาได้อยู่ยังเคลียร์ได้อยู่ครับ เอาอย่างนี้ก็ เปิดเข้าไปทำเอาทำไมไม่เปิดวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยได้อยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมสซี่หักมาโอ้โหช้าไปนิดเดียว ไม่นิดอะไรเยอะเลยแหละ โอ้เกือบได้บอลนะฮะโอเคกาลิเบล มาที่เอา ronaldo ไม่พลิกบอลครับช็อตนี้แล้วมาที่กาลิเบลแล้ว น่าจะแตะบอลก่อนสักจังหวะนะตะกี้ ถ้าแตะบอลก็น่าจะได้นะครับแต่ตะกี้ผม ไม่รู้ดิรู้สึกอยากกดยิงไปก่อนเนี่ย เข้าไม่เข้าก็เรื่องของมัน <laughs> อย่างนี้ด้วยเลยอย่างนี้ก็มีเลย อ้าวอ้าวซ่าเล่นท่าซ่า ซ่ากาลิเบล มาแล้ว เล่นท่าบ้างดินั่นนะ จิ้มมาอย่างนี้ก็เลวันดอฟสกี้อะไรของเองเนี่ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค ทำไมมันไม่มีลูกแบบเหนือๆบ้างว่าแบบซัดไกลๆแล้วเข้าอ่ะไม่มีเลยเหรอ โอ้ยทำไมต้องมงแบบตอร์ปิโดเอาแล้วโดนสวนช็อตนี้ มาคอสโลโฮไม่ค่อยมีเลเวลอีกต่างหากสวยแล้วรีบลงมาเร็ว ลงมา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  เอาซิกแซกอยู่ซิกแซกอยู่ยังไงเรา เอาสวยแล้ว ล้ำหน้าดิ ไม่ล้ำนะแต่ตะกี้ออกไป บราโวส่งยาวมาที่กาลิเบลกาลิเบลไม่สามารถอ้าววีเอล่ายังได้อยู่ครับผมเลวันดอฟสกี้โอ้ย ทักษะไม่ทันตะกี้ โดนฉกบอลไปก่อนแล้วโดนสวนอย่างนี้ก็ยังได้อยู่ฮะส่งยาวไปครับโยนยาวมาที่ ronaldo ronaldo ไม่โมงเลย ไม่กระโดดเลย โอเคมาครับเราได้เคลียร์ในครึ่งหลังนะฮะ เกมยัง 50-50 นะครับอ้าว <laughs> ออกเฉยเลย เกมยัง 50-50 ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะฮะ แต่ดูก็น่าจะฝั่งนั้นนะผมเล่นกากไงเอ้ยอะไรวะ เอาออกแล้วซะงั้น โถเอ้ย เสียใจ อ้าวส่งสั้นอย่างนี้ตัดบอลดิอุ้ย เอาเฮ้ยยังได้อยู่วิเอล่า เลียโนเมสซี่ เอ้ยโอ้ยทักษะมั่วๆเลย นะทำยังไม่ค่อยคล่องนะครับอันนี้ผมเล่นในจอย แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับตะกี้ไปปิดประตูมาโอเคอาเยลอบเบนมาช่องสวยฮะโอ้ ยกดเต็มขีดเลยนี่ โอ้ยเฟลอย่างแรง เฮ้ยได้แล้วนะ เลวันดอฟสกี้ล็อกมาโอ้ยช้าช้าช้าเอ้ยแข็งอยู่แต่มันแข็งอยู่เอาฟาวดีครับ เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ อ้าวมันยิงยังไงอะเอา มันยิงยังไงอะ เอามันผมยิงไม่เป็นอะ ยิงในจอยิงยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยว ต้องไปหาข้อมูลแล้วอย่างเงี้ยอ้าวสวยแล้วยิงในจอยไม่เป็นถ้ายิงเป็นตะกี้น่าจะเข้านะเนี่ย น่าจะไม่มีพลาดนั่นไงแล้วโดนสวนกลับเป็นประตูแน่นอนช็อตนี้ ทำไมช้าจังโลโฮ อ้าวโดนสวนกลับแล้วกองหลังหายไปไหนหมด สเกียวลามอสยังตามบอลอยู่แล้ว ronaldo เดียโก้คอตต้าอ้าวฉกบอลไม่ได้ฮะ ยกยาวมาตรงนี้ ronaldo โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เวียร่า อ้าวอาเยลอบเบนสวยครับโอ้ยช้าไปนิดนึง แหมจอห์นเทอร์รี่เร็วจังวะ เอา ยึกยักยึกยักช่างมันครับปล่อยมันไปให้มันหลุดไปเลย โชว์ทักษะไปซะ เอาให้หลุดไม่ได้แล้วอย่างนี้ สวยแล้วเอายังได้อยู่ฮะเคลียร์ สวยครับพลิกบอลมาโอ้ยพลิกเข้าทางมันอีก เอ้ย เอ้ย เข้าแดนกลางมา เจาะมาเวียละเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าไม่ส่งวะ อะไรเนี่ย เอ้า โอ้ย เล่นอะไรของเองเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวป๊อกบา มาแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วต้องเป็นประตูดิ ต้องเป็นประตูดิ มาดิ มาดิเอ้ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ หักเข้ามาหักเข้ามาโอ้ไม่น่าเล่นเลย ลีลาโถเอ้ย ลีลาไปนิดนิดนึงนะครับตะกี้ไม่นิดเลยเยอะเลย โอเคโอเคโอเคตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งหลักใหม่ มากาลิตเบล เอาโชว์เหนือเหนือหน่อยโอ้ เซฟเลยหน่อย โอ้โคตร save super save มากๆ เอ้ย เอา <laughs> โอ้ได้เข้าได้ไงเนี่ย นี่แน่ <laughs> โอ้เข้าไปแล้วนะครับโกไปแล้วดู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  ตึงโอ้โหเข้า แบบไม่น่าจะเข้าก็เข้าอะนะ ลูกที่ควรจะเข้ามันไม่เข้าเลยอะโอ้เข้านาทีที่87นะฮะ ถ้าโดนสวนมาตอนนี้ก็ไม่หายเนี่ย แต่เราตั้งหากครับที่จะสวนนะฮะไปแล้วอุ้ยอุ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย อ้าว อย่างนี้ก็ โดนสิครับอย่างนี้ โอ้ อะไรวะ อ้าวอ้าวเรายังมีโอกาสลุ้นประตูที่2ครับ อุ้ยโกเซฟโกเซฟเซฟจริง โอ้เซฟจริงเซฟจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมส่งเงี้ย ส่งให้กันเลยเนี่ย เอ้าโอ้กดส่งไม่ไปอีก เฮ้ย อย่าเพิ่งหมดนะเวลา ไปหมดไปเลย รีบหมด เฮ้ย ยัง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  โอเคครับ ก็ชนะไปได้นะช็อตนี้ เกือบเสมอแล้วนะ เกือบ0-0แล้ว แต่ลูกโด่งไอ้ลูกโหม่งของโดเนี่ยช่วยชีวิตเราไว้นะทำให้เราได้1-0ในวินาทีที่ 87 นะฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะ หรือถ้าติดตามก็ให้กด Subscribe นะ ถ้าอยากเห็นคลิปอื่นๆออกมาอีกนะครับผม ส่วนคลิปไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวจะลงตามๆกันมาแล้วกันนะฮะ ขอเวลาไปตัดต่ออะไรสักนิดนึงก่อนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่วันอื่นนะครับผม โอเค บ๊ายบาย